สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดณัฐ ศักดาทรฟาดรัฐทำดีที่สุดแล้วเหรอภาพสถานการณ์แบบนี้คงไม่เกิดขึ้นจากภาพที่มีประชาชนจำนวนมากมานอนรอคิวตรวจโควิดข้ามคืนที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนไปต่อแถวรอตรวจโควิดจนปลายแถวขึ้นไปบนบันไดรถไฟฟ้าสถานีวัดพระศรีมหาธาตุยิ่งตอกย้ำถึงสถานการณ์โควิดที่หนักหน่วงในตอนนี้ซึ่งมีประชาชนจำนวนมากมาวิจารณ์ถึงการทำงานของรัฐบาลรวมถึงนักแสดงหนุ่มณัฐ ศักดาทรที่ลุกขึ้นมาฟาดรัฐบาลไม่ยั้งว่าถ้าทางรัฐยืนยันว่าทำดีที่สุดแล้วกับการเตรียมตัวรับมือกับโควิดก็ควรพิจารณาตัวเองว่านี่คือส่วนหนึ่งของที่ดีที่สุดแล้วภาพแบบนี้จะไม่เกิดหากมีการวางแผนที่ดีพอจัดสรรงบประมาณให้ถูกจุดคิดเผื่อสถานการณ์แย่ลงเราอยู่กับโควิดมาปีครึ่งแล้วด้วยศักยภาพประเทศเรามันน่าจะดีได้มากกว่านี้ไหมครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ